Three, two, one, jump!
สวัสดีครับ วันนี้ผมโจ้หาแต่เรื่องนะครับ ผมจะมาสอบถามความรู้สึกของเพื่อนๆชาวไอทีนะครับ ว่าวันนี้เขารู้สึกยังไงต่อหัวหน้าของเขานะครับ ถ้าอยากรู้แล้วไปชมกันนะครับ คุณรู้สึกยังไงครับ ที่หัวหน้าพามาเลี้ยงร้านอาหารวันนี้ฮะ
ก็ รู้สึกดีมากนะครับ ดีใจนะครับ ดีใจนะครับ ที่นานๆทีเราจะได้กินข้าวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาครับ วงการไอทีเราครับ
ครับ และเอ่อคุณคาดหวังมากน้อยแค่ไหนครับ กับโบนัสปีนี้ฮะ
ก็ใครๆเขาก็คาดหวังกันนะครับ เท่านี้ดีกว่า
โอเคครับ แล้วเอ่อคำถามสุดท้ายนะครับ คือคุณรู้สึกยังไงกับหัวหน้าครับ หรืออยากจะบอกอะไรกับหัวหน้าฮะ
ก็ขอบคุณครับที่ที่คอยดูแลพวกเราครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ รู้สึกยังไงครับ ที่หัวหน้าพามาเลี้ยงที่ร้านอาหารวันนี้ครับ
เอ่อ รู้สึกดีครับ แล้วก็ไม่รู้สึกไม่ดีอยู่ส่วนหนึ่งครับ
ยังไงฮะ
อ่า รู้สึกดีคือว่าดีใจครับที่พี่เจี๊ยบเขาพาเรามากินครับ
อ่า
รู้สึกไม่ดีคือว่าผมพูดความจริงเกี่ยวกับพี่ในทีมไปหลายคนครับ ผมแฉไปหลายคนเลย
<laughs>
ซึ่งมันเป็นความจริงทั้งนั้น
เนี่ยเด้อ
ผมก็อยากจะขอโทษพี่ๆเขาทุกคนด้วยครับ
โทษนะครับมึงเผาทุกคนเลย <laughs> มือเผา
ครับผม ผมลืมครับผมเมา
อ่า คุณมีความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนครับ กับโบนัสครับ
ครับ ผมว่า เท่าเดิมก็หรูครับปีนี้ครับ
เท่าที่เออโอเคครับ
พอดี หนี้บัตรมันเพิ่มนะครับ หนี้บัตรเพิ่มหนี้แมวก็เพิ่มขึ้นมานะครับผม
<laughs> อ๋อโอเค ภาระเพิ่มว่างั้นเถอะ
ภาระเพิ่มเราก็ต้องแบบว่าต้องมีอะไรมาจุนเจือบ้าง
อ๋อ
โบนัสมันก็ต้องมี ไม่มีจะให้ทำยังไง
<laughs>
โอเคครับผม
โอเค แล้วคำถามสุดท้ายนะครับผมก็คืออยากจะพูดอะไรหรือรู้สึกยังไงกับหัวหน้าเรานะครับ
ครับ โอ้รักครับ รักพี่เจี๊ยบครับผมจะทำทุกอย่างเพื่อพี่เจี๊ยบครับผม
เออ <laughs>
พี่เจี๊ยบคือ number one สำหรับผมนะครับ
มึงโคตรปลอมเลย
ครับผมรักครับรักพี่เจี๊ยบครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
อ่าอ่า วันนี้รู้สึกยังไงครับ ที่หัวหน้าพามาเลี้ยงครับ
ก็ดีครับ ได้เจอเพื่อนบ้าง หลังจากที่เขาทิ้งผมอยู่
อ่า
เอ แอล ครับ
และอ่ารู้สึกคาดหวังยังไงครับ กับโบนัสมากน้อยแค่ไหนครับ ของปีนี้
โอ้โฮ ให้ได้มากกว่าเดิมก็ได้ครับ เพราะปีที่แล้วได้น้อยมากครับผม
ไม่เต็มปีไม่ใช่เหรอ
เพิ่งเพิ่งมาครับ <chuckles>
โอ <laughs> โอเคคำถามสุดท้ายครับ ก็มีอะไรอยากจะฝากถึงหัวหน้าเราครับ ความรู้สึกความในใจครับ
สั้น ๆ ครับ ขอบคุณและรักพี่ครับผม
นี่อ่ารู้สึกยังไงครับ ที่หัวหน้าพามาเลี้ยงที่ร้านอาหารครับพี่
ดีครับประหยัดตังค์
<laughs> แค่นี้อ่ะพี่
แค่นี้เลยครับง่าย
โอเค แล้วก็เอ่อมีความคาดหวังกับโบนัสปีนี้มากน้อยแค่ไหนครับพี่
ๆไม่คาดหวังครับ
<laughs> แค่นี้
แต่ต้องได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องซื้อโทรศัพท์ให้เมีย
<laughs> เอ่อคำถามสุดท้ายครับ เอ่อพี่อยากจะพูดความรู้สึกยังไงกับหัวหน้าครับ
หัวหน้าคนไหนครับ
หัวหน้าคน พี่เจี๊ยบอะครับ รู้สึกยังไงฮะพี่
ดีที่สุดในโลก
นี่
จบ
จบแค่นี้ขอบคุณครับ
แค่นี้
รู้รู้สึกยังไงครับ ที่หัวหน้าพามากินเลี้ยงวันนี้ครับ
โอ้รู้สึกดีใจมากเลยครับ ที่มีหัวหน้าที่ดีๆ มาเลี้ยงข้าวน้องๆไอทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ อิ่มเอมอิ่มเอมวันนี้อิ่มเอมมาก
ครับ อ่า แล้วมีความคาดหวังกับโบนัสปีนี้ยังไงครับ มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็จริงๆหวังไว้ ห้าเดือนนะ แต่บวกบวกลบ
เชดโดอยู่บริษัทอะไรวะเนี่ย
บวกบวกลบก็อ่ะโอเคหนึ่งเดือนก็ยังดีครับ
อ๋อโอเค แล้วก็อ่าคำถามสุดท้ายนะครับผมรู้สึกยังไงครับ มีความรู้สึกยังไงกับหัวหน้าหรือรู้สึกดียังไง
โอเค ก็รู้สึกว่าเอ่อหัวหน้าเป็นแบบ เรียกง่ายๆ all in one แล้วกัน
อ่า
อ่าดีมากเลยครับ
ดีมาก อบอุ่นว่างั้นเถอะ
ใช่ cover cover
โอเค
ครับผม
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีมีความรู้สึกยังไงครับ กับการที่หัวหน้าพามาเลี้ยงที่ร้านอาหารครับ วันนี้
รู้สึกดีค่ะ เพราะว่ามี work from home ไปแล้วก็ไม่มีการเลี้ยงมาสองปีแล้ว ปีนี้ก็เลยดีใจที่หัวหน้าพามาเลี้ยงที
อ่า อ๋อโอเค แล้วมีความคาดหวังยังไงครับ กับโบนัสปีนี้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ขอให้โบนัสปีนี้ได้เหมือนเดิม ไม่น้อยไปกว่าเดิม
อ่า อ่า
ก็แค่นั้นไม่ คาดหวังกับการขึ้นเงินเดือนมากกว่าค่ะ
อ๋อโอเค ก็คือขึ้นไปสี่หมื่นไปเลยมา
แม่งมารวบ
สี่หมื่นไปเลย
โอเค อ่า
ขึ้นสักห้าเปอร์เซ็นต์
โอเค แล้วเอ่อคำถามสุดท้ายนะครับผมก็คือ รู้สึกยังไงครับ มีความรู้สึกไงกับหัวหน้าเรา หรืออยากจะมีอะไรบอกหัวหน้าเราไหมฮะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
อื้อหือเฮียทำเป็นนางงาม
เฮ้ยอยากเอารองเท้าสิ
<laughs>
ถามว่าอะไรนะคะ
มีมีความรู้สึกยังไงฮะ กับหัวหน้าเอออยากพูดอะไรกับหัวหน้าหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยว
มีอะไรจะพูดกับหัวหน้าไหม
เดี๋ยว ขอบคุณพี่เจี๊ยบที่พี่เจี๊ยบยังอยู่นะคะ ถ้าพี่เจี๊ยบไม่อยู่ลาออกไปแล้วค่ะ ตอนนี้
อ่าโอเค แค่นี้แหละฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าพี่เจี๊ยบไม่อยู่ลาออกไปแล้วค่ะ ตอนนี้
อ๋อโอเคคือ
อืม
พี่เจี๊ยบคือทุกอย่างของพวกเรา
พี่เจี๊ยบคือทุกอย่าง พี่เจี๊ยบเป็นคนที่ให้คำปรึกษา ให้ทุกอย่าง ให้ของกิน ให้เงิน ให้ทุกอย่างค่ะ
อ่า โอเคฮะ ขอบคุณมากนะครับผม
สวัสดีครับคุณโจ้
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้คุณรู้สึกไงบ้างครับที่หัวหน้าเราพามาเลี้ยงที่นี่
อ๋อ ก็รู้สึกดีนะครับ รู้สึกอบอุ่นดีครับ แล้วก็รู้สึกว่าพวกเราก็ยัง อบอุ่นกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เออนานๆทีเราจะได้กินพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกแบบว่า เออ แม่งเราไม่ได้กิน ด้วยกันแบบนี้แบบเป็นทางการแบบเนี้ย นานมากแล้ว ร่วมๆสองปีได้แล้วครับหลังจากโควิดนะครับ
ครับผม โอเคครับอ่ากับข้าวอะไรอร่อยที่สุดครับ
กับข้าวอะไรอร่อยที่สุด ผมชอบเป็นยำหอยนางรมนะครับ
เฮ้ยทำไมครับ
ฮึดฮึดฮึด
ครับผมคำถามต่อไปนะคุณโจ้
ครับผม
ครับโบนัสนี่คาดหวังเท่าไหร่ครับ
คาดก็คาดหวังไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะมันคือปากท้องของพวกเรานะฮะชาวไอทีนะครับผมก็อยากให้ได้เยอะๆนะครับ
อ๋อครับ ครับผม
เพราะว่าพวกเราก็ทำงานหลังบ้านกันแบบเหนื่อยกันทุกคนนะครับผม
ครับ
เหนื่อยกันแบบว่าชนิดที่ว่า เอ้ย แม่งเป็น backup หลังบ้านอย่างเงี้ย ที่เขาแบบว่ามองไม่เห็นพวกเรานะครับก็ก็ยังทำดีต่อไปนะฮะผม
อื้อหือ มันตึงใจมากครับคำคำตอบประโยคนี้นะครับผ่ม
ครับผม นี
และคุณคิดยังไงครับน้องกับน้องที่ให้ช็อกโกแลตนะครับ
ทำไมวนมาตรงนี้นะฮะ
อ๋อคุณคิดยังไงกับพี่เจี๊ยบครับ
ก็ความรู้สึกก็รู้สึก
พี่เจี๊ยบที่เป็นหัวหน้าเราครับ
โอเค ก็รู้สึกดี
คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างครับ
โทษนะ <laughs> ใช่กูพูดเนี่ย ก็รู้สึกดีนะครับ พี่ที่ที่ที่มีหัวหน้าที่ดีแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกแบบว่าพี่เจี๊ยบเป็นทุกอย่างให้กับทางน้องๆไอทีก็คือไม่ว่าจะเป็นการดูแล ไม่ว่าจะเป็นการช่วยในการแก้ปัญหาที่มันยากเกินไปสำหรับน้องๆนะครับก็
ครับผม
พี่เจี๊ยบก็คอยดูแลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเลี้ยงข้าวพวกเราหรือให้คำแนะนำกับการใช้ชีวิต หรือการที่ช่วยเหลือเราต่างๆนานานะครับ
ครับ
ก็ก็รู้สึกอบอุ่นมากที่ผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้เจอหัวหน้าที่ดีนะครับผม
ครับสุดยอดไปเลยครับคำถามสุดท้ายครับ
ครับผม ครับ
คุณโจ้ครับคุณคิดยังไงกับพี่เจี๊ยบครับ
ถามไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับผม
คัดครับ
พี่โอครับสวัสดีครับสัมภาษณ์หน่อยพี่
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับพี่
มาสัมภาษณ์พี่ว่า
ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ครับ ว่าอย่างไรครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
โอ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
้
มากินข้าวที่ร้านอาหารวันนี้
โอ้รู้สึกดีรู้สึกดีอาหารอร่อยรู้สึกดี
โอเคครับ แล้วเอ่อรู้สึกยังไงกับพวกน้องๆไอทีบ้างครับพี่แบบว่า
โอ้ ก็
ชุดนี้ชุดนี้เป็นไงฮะ
ดีนะดีนะครับก็สามัคคีกันรักกัน
ครับ
พูดกันแรงๆได้แซวกันได้หยอกบ้างอะไรบ้าง
อ่า ฮะ หยอกหรือความจริงฮะ
หยอกครับหยอก
อ๋อหยอกนะครับผม
น้องๆทุกคนนิสัยดีหมด
อ๋อ
ไม่มีใครเจ้าชู้เลย
มีพี่โอเป็นไอดอลทุกคนนะฮะ
รักครอบครัวครับรักครอบครัว
โอเคครับ แล้วเราเมื่อไหร่จะมีแผนไปเที่ยวกันดีอะพี่ พร้อมหน้าพร้อมตาครับ
โอ้ต้องดูสถานการณ์เนาะโควิดแล้วก็ความพร้อมของแต่ละ
ครับ ครับ
แต่ละคนแต่ละฝ่าย
ครับ
เอ แอล ด้วยเราด้วยอสท
โอเคครับ อ่าครับ แล้ววันนี้เป็นไงกับข้าวได้ไหมครับพี่
ได้อร่อยครับทานนะตอนนี้ไม่มีที่ลงแล้วไม่มีที่ยัดแล้วตอนนี้
โอเคครับ <laughs>
ตอนนี้กินไม่เข้าอะครับ
โอ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันไปเที่ยวเนาะพี่เนาะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดเครื่องเสียงไปครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ ได้พี่โหจัดแบบเต็มสูบนะ
ได้ครับผม
โอเคครับพี่ขอบ
เอาที่อื่นไม่ได้เกิดเลย
ครับ ขอบคุณครับ
โอเค
ครับ พี่เจี๊ยบครับ รู้สึกยังไงกับน้องๆไอทีครับ
ก็ ก็ดูโอเคนะรักกันดีนะพี่ว่านะ
รักกันดีนะพี่
ก็ คือพี่โชคดีอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันได้แบบได้น้องที่ดีมาทำงานด้วยกัน
ครับ
ก็ชีวิตก็ง่ายง่าย ง่ายกว่า
โอเคครับ แล้วก็ไหนๆก็คลิปนี้มันจะออกช่วงปีใหม่ พี่มีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมครับพี่
ก็ขอให้รักษาสุขภาพดีๆแล้วก็ ปีนี้ก็หนักหนากันทุกคนก็ ก็หวังว่า โบนัสปีหน้าเราจะได้เยอะๆกัน
อ๋อโอเคครับ
เพราะเราก็ ให้คะแนนตัวเองกันไปเยอะแล้วก็บอกหัวหน้าเราไปว่าเราทำกันมาหนักก็หวังว่าทุกคนจะได้เยอะขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ปีหน้าเราจะมีได้ไปเที่ยวด้วยกันอีกไหมครับพี่
ก็น่าจะมีนะพี่ว่านะพี่ก็พี่หวังว่าโควิดมันจะไม่มีอีกแล้วอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็ยังเป็นความหวังอยู่
โอเคครับพี่
ก็ ก็อยากไปเที่ยวแหละกับน้องๆอะไรทุกคนแหละ
ครับ
มันก็ผ่าน
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
เขามีเขากินข้าวเพื่อนเราแล้ว เขามีเขามีออกแล้วเมื่อก่อนกินข้าว
ไอ้เหี้ยเล่นกูแล้ว
เมื่อก่อนกินข้าวคนเดียวตลอดเลย
ช่วงก่อนเป็นไงพี่ช่วงก่อน
ทำงาน สองคนนั่งแต่กินข้าวคนเดียว
แรกๆเป็นไง อย่าอย่าเดี๋ยวมันพูดเดี๋ยวมันพูด
วงการนี้แม่งมีดอยู่ในมือเลย
นะพี่โอ